สมุทรสาคร ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยได้ไหมครับผม โอ้ขอบคุณมากฮะ ใส่เต็มแม็กเลยผม รวดเดียวม้วนเดียวจบจริงๆไม่ได้ถามเรื่อง สุขภาพเลยนะครับผมแต่ว่าเห็นทุกคนที่มาให้กำลังใจกันอยากจะบอกว่าทุกคนคือกำลังใจที่โคตรมีค่าสำหรับศิลปินตัวเล็กคนนี้ที่ชื่อว่าตรีชัยณรงค์เลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องชาวมหาชัยมากๆขอบคุณพี่น้องชาวสมุทรสาครที่มาหากันด้านหน้าเวทีนะครับสำหรับใครที่ อยากถ่ายรูปนะครับอยากรอถ่ายรูปก็เดี๋ยวจบคอนเสิร์ตนะครับผมเราไปเซลฟี่กันนะครับผมเนาะนะครับ แต่ว่า ก่อนที่จะจากลากันไปนะครับผมในวันนี้ก็ยังต้องขอบคุณนะครับผมขอบคุณ หน่วยงานผู้จัดมากๆที่ให้โอกาสศิลปินตัวเล็กคนนี้ที่ชื่อว่าตรีชัยณรงค์นะครับได้มาร่วมสร้าง นะครับสีสันบนเวทีในวันนี้ไม่รู้สีสันหรือความน่ารำคาญก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้จะสำราญหรือรำคาญดีนะครับแต่ว่าหัวใจทุกๆดวงคือหัวใจที่มีค่าสำหรับพวกเรานะครับผม พวกคุณคือกำลังใจที่ดีที่สุดของพวกเรานะครับผมขอบคุณมากๆฝากศิลปินตัวเล็กคนนี้ที่ชื่อว่าตรีชัยณรงค์ไว้ด้วยก็แล้วกันเร็วๆนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับ cover ของผลงานเพลงสารคามวังน้ำเย็นแล้วก็ล่าสุดเพิ่งปล่อย cover ไปกับปลายทางที่นางรองเป็นเพลงแก้คอยทางที่นางรองของแม่นางสิริพร ปล่อยไปแล้วนะครับเป็น live version นะครับผมก็ ฝากด้วยนะครับ เอาล่ะพี่น้องวันนี้คำใดวาจาใดไม่สุภาพกราบขอโทษขออภัยก่อนจะจากลากันไปทิ้งท้ายด้วยผลงานเพลงเพลงหนึ่งของตรีชัยณรงค์ไม่รู้ว่าน้องๆพี่ๆคุณพ่อคุณแม่ชาวมหาชัยชาวสมุทรสาครที่อยู่ที่งานสมุทรสาครเอ็กซ์โป 2024 จะร้องได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าใครเคยร้องใครร้องได้หรือว่าใครแค่เคยฟังก็ช่วยชูไม้ชูมือเป็นกำลังใจให้กัน ทิ้งท้ายด้วยผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันฮะ